มิงกระบา สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง OVERFilm Channel นะครับ วันนี้เรามีคอนเทนต์สนุกๆนะครับเนื่องจาก มีนักเรียนนะครับ ทักเข้ามา inbox ส่วนตัวอยากจะมาร่วมเล่นเกมกับคุณครูนะครับ เป็น สองต่อห้า นะครับ โดยที่นักเรียน ห้า คนกับ
Slumbers because of a child's innocent curiosity.
ผมเล่นคนหนึ่งแล้วก็ชวนเพื่อนอีกคนหนึ่งมาเล่นด้วย เดี๋ยวจะแพ้นักเรียนเอานะครับ ตัวที่ผมมาเล่นนะครับ ก็เป็นเอลินดอร์นะครับ ผมก็มาเป็นตำแหน่ง Carry Jungle ก่อนนะครับ แต่ว่าโหได้แชมป์โลก ได้แชมป์โลก ฝั่งนั้นนะครับ มีการขิงฝั่งเรานะครับ ว่าตี้นั้นตึงนะครับ ได้แชมป์โลกแล้วครับมา มาลองดูนะครับ ว่าตี้แชมป์โลกเขาจะเล่นยังไงกันนะครับ เราก็ฟาร์ม buff blue เสร็จแล้วเราก็มา trade บนนะครับ แบ่งกันกับเพื่อนนะครับ เพื่อนก็เข้าเคลียร์กลาง แล้วก็ลงไปเคลียร์ล่าง ผมก็ฟาร์มแล้วก็เคลียร์บน trade กลางสลับล่างกันไปนะครับ ช่วงนี้ก็ฟาร์มมาตังไปก่อนนะครับสองต่อห้าก็ค่อนข้างลำบากอยู่แต่ก็สู้นะครับ เรามาลองดูตรงกลางนี้ ยังไม่บวกนะครับ เพราะว่าเวลยังน้อยเราก็เข้าเวท buff แดงของอีกฝั่งก่อนแล้วกันนะครับ ตีไปเราต้องเงินนำก่อนนะครับ เราถึงจะเก่งได้นะครับสองต่อห้ามาแล้วนาคอส นาคอสจังหวะนี้ เปิดศึกกันแล้วครับนาคอสนาคอสเข้ามางัดงัดงัดตีตีอ่าว่าไงนาคอสนาคอสอ้าวนาคอสเสียเปรียบเรานะอ้าวนาคอสไปไหนแตกหนึ่งนะครับแตกหนึ่งสวยพี่สวย อ่ะ ฆ่าป่าเขาได้แล้วก็มาฟาร์มฟาร์มฟาร์มเอาตังค์นะครับ เพราะว่าจะได้เงินนำป่าเขาจากจังหวะนี้ไวโอเลต ไวโอเลตเครื่องค้างหรือเปล่าไวโอเลตไวโอเลตเครื่องค้างหรือเปล่าเอาตัวฟรีตัวฟรี ตูมแตกไวโอเลตแตกแล้ว อ่า สงสัยเขากลัวเราจะไม่ ไม่ชนะนะครับ มันจะไม่สูสีเอาแจงจังหวะนี้ว่าไงจังหวะโอ้โหเล่นลุมเล่นลุมจังหวะนี้แตกเลยครับ กดเอเลสเตเคิลฟื้นกลับขึ้นมาแก้ตัวครับ แก้เขินแก้เขิน อ่าเพื่อนผมที่มาช่วยก็จะเล่นเป็นตัววอลขาดนะครับวอลขาดก็จะมี กิวอมตะนะครับเอาจังหวะนี้นัวนัวนัวกันแล้วเอาเพื่อน เหยียบพื้นสวยตอนนี้เอายิงแตกหนึ่งแล้วแตกหนึ่งคิกซี่คิกซี่ว่าไงคิกซี่แตกไหมแตกแล้วแตกสอง double kill เป็นของเรานะครับมาอนาคตตัวนี้ไปไหนไปไหน โห เลือดน้อยนะครับนาคอสต้องกลับก่อนนะครับมาเราก็เอ้ยเอาบาบูกันตอนนี้มาไหมมาไหม บัตเตอร์ไฟตัวโกงแพทนี้ว่าไงมามามา ยิงยิงยิงเอาเอายิงนะครับยิงอ่าแตกครับบัตเตอร์ไฟตัวโกงเอาลิงลิงลิงอ่าเลี้ยงหน้ากันเข้ามาเลยนะครับช็อตนี้มา ยิงยิงยิงเป่าเป่า ยิงแตกเลยลิงอ่าแตกเลย
That will not heal.
อ่าเราก็ไปเรื่อยๆนะครับเราก็ฟาร์มฟาร์มยิ่งยิ่งเงินเยอะเราก็ยิ่ง เล่นได้ง่ายนะครับสองห้านะครับเราได้เงินเยอะอยู่แล้วเราไม่ได้ไปแย่งเงินเพื่อนเราก็จะได้เงินเต็มๆว่าแบ่งเลนกับเพื่อนได้เรียบร้อย เพื่อนก็เป็นตัวที่ skill ก็หนีง่ายนะครับตัวนี้เอามาเพื่อเอาตัวรอดนะครับ
Everything you will ever need.
เล่นง่ายเอลินดอร์ อ้าวคิกซี่ทำไมมาอยู่คนเดียวครับคิกซี่อย่างนี้ก็ เปิดก่อนเปิดก่อนอ้าวยิงยิงเฮ้ยโอ้โหโชว์เซียนจังหวะหนึ่งไปทีนี่ไงแตกแตก
Even dark powers can be used for good.
เมื่อกี้เขาเกือบจะท่าอยู่นะครับลืมดูเลือดเต็มเมื่อกี้เขาแตกมานี่เขินเลยนะครับเมื่อกี้ ตอนนี้น่าจะเป็นช่วงเกมนำอยู่แล้วนะครับอ่ะก็กลับไป ฟาร์มหาตังค์ก่อนตอนนี้ก็ การป้อมฟาร์มเอาเงินนะครับ เงินเยอะเราก็สู้ง่ายอยู่จังหวะนี้ไวโอเลตโอ้โหยิงเจ็บจังหวะ ไวโอเลตไวโอเลตจะตายเองนะครับป้อมยิงแรงมากนะครับแผ่นนี้อย่าลืมนะครับ ฟาร์มฟาร์มเก็บตังค์ไปก่อนนะครับเลือดก็ยังไม่เต็มก็ฟาร์มดูดเลือด ชีพไปก่อนนะครับ
Everything is worth cherishing.
จังหวะนี้ลิง ลิงลิงว่าไงเดินงงในดงเท้านะครับอ่าลิงจังหวะนี้หายนะครับโอ้โหนาคอสเราเจอโจรนะครับบับบูผมไปแล้ว ไม่เป็นไรถือว่าให้เขาก่อนนะครับเดี๋ยวเกมมันจะไม่สูสีนะครับ เราก็ฟาร์มฟาร์มไปก่อนเรื่อยๆเพื่อนเพื่อนผมจังหวะนี้เลนกลางบวกแล้วเข้าไปว่าไงหนึ่งต่อสาม หนึ่งต่อสี่แตกไปสองแล้วเพื่อนผมจะรอดไหมช็อตนี้
Sow the seed of happiness
ช็อตนี้นี้รอดไหมนาคอสยังตามเก็บโอ้โห
and harvest joy.
เก็บเพื่อนผมไปได้ครับเอาจังหวะบัตเตอร์ไฟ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 โอ้โหบัตเตอร์ไฟไม่เอาว่ะอ่าต่อให้สามหนึ่งเอาไหมเอาไหมเอาไหมนาคอสจังหวะนี้ว่าไง โหไม่มีอะไรนะครับเอ้ยยังยังไม่จบบัตเตอร์ไฟ บัตเตอร์ไฟนี้เครื่องน่าจะแหลกนะครับดูจากการเล่นแล้ว ดูเป็นเก๊ๆกังๆมาแล้วจังหวะนี้ลิง ลิงก็ไม่เข้านะครับอ่าเอ๊ะเหมือนเห็นคนโผล่ minimap อันนั้นแน่ ยิงยิงแตกอ่ะกลับบ้านดีๆไม่ชอบ ฟาร์มไปก่อนนะครับฟาร์มเงินตอนนี้เป็นช่วงเงินนำแล้วแหละเล่นง่ายแล้วแหละ ฝั่งนู้นก็ค่อนข้างจะลำบากอยู่นะครับต่อให้มีห้าก็เถอะแต่ว่าเงินเรานำเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ของก็น่าจะเยอะอยู่ บิมก่อนจังหวะนี้ อันแน่นาคอสมาแล้วมาแล้วไฟกันจังหวะนี้นาคอสหนึ่งหนึ่งกันแน่ ยิงยิงยิง แตกนะครับอ่า แตกแล้วนาคอส legendary นะครับ เราก็แยกดันป้อมบ้างครับมา late game มาเดี๋ยวมันจะ ลำบากนะครับ
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
The fiend slumbers because of A child's innocent curiosity.
จังหวะนี้เราก็จะมาดักเก็บนาคอสนะครับ เผื่อเขามาเอาบ้าบูนะครับ ก็มาดูว่าจะดักได้เปล่า ตัวนี้มันพิ้วนะจับยากอยู่ตัวนี้ แต่เราก็พิ้วเหมือนกัน แต่ว่าระยะของเรามันน้อยกว่านาคอสนะจังหวะนี้
Everything is worth
โอ้เห็นกันแล้วนาคอส โอ้โหหนีห่างจุดตูดเลยตอนนี้ นี่ฟาร์มฟาร์มฟาร์มไปก่อน แต่ว่าบัตเตอร์ไฟเป็นอะไรกับขี้ป่าแล้ววะนะ อ่ะไปดูหน่อย โอ้เพื่อนเราเก็บไปแล้วนะครับ จังหวะนี้ กลัวเกมไม่สูสีครับ ตานี้บัตเตอร์ไฟสงสัยแจกทั้งเกมเลยตอนนี้เอาว่าไงเวลเลตเวลเลตเห็นบัตเตอร์ไฟแจกคนเดียวไม่พอเขามาแจกด้วยอ่ะลิงว่าไงอ่าฮะ มาแล้วนาคอสนาคอสช็อตนี้ เก็บไปแล้ว แตกสี่เลยนะครับ จังหวะนี้นัวกันอยู่พอสมควร ก็กลายเป็นทีมผมทีมเพื่อนนะครับ ที่เก็บไปได้สี่คนเมื่อกี้ เพื่อนผมก็ไปดันป้อมขวาครับ ผมก็ดันป้อมกลางเข้าไป แต่เกมจะนำขาดแล้วครับ ตอนนี้ก็รีบดันป้อมละ เดี๋ยว late game มาถ้าเกิดมาห้าคนนี้ จะแย่เอานะครับ นี่ก็เอาบับบูไปก่อน บับบูช่วยลด cooldown กับช่วยเติม mana นะครับ ยิงยิงไปก่อน ดันป้อมบนก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ ไม่ค่อยมีอะไรเอานาคอสนาคอสมาอีกแล้วนาคอสโอ้โหชี้หมดเลย ยิงไปก่อนลิงลิง
Sow the seeds of happiness.
ยิงหยอกลิงไปทีนึง
Joy.
เกือบตายเอาตายไหมล่ะเอาตายไหมล่ะเอาเข้าไปในป้อมเลยละกันจังหวะนี้แตกเลยครับในป้อมในป้อมก็ไม่เว้นนะครับลิงนะ เจอกันหน่อยจะข่าวต้นเกมจะฆ่าเราเหรอ เอาจังหวะนี้บัตเตอร์ไฟบัตเตอร์ไฟเอายังไงต่อ บัตเตอร์ไฟมามา ยิงยิงตัวโกงแผ่นนี้เรียบร้อยนะครับโดนเพื่อนเราล้านไปนะครับ เอ็กซ์คิวใส่หน้าเลยนะครับมา อันนี้ก็ดันดันกลางไปก่อนเอาป้อมกลางไป เราก็จะมีการขิงอีกฝั่งคืนนะครับว่าเอาจริงยัง <laughs> โอ้บัตเตอร์ไฟตายเฮ้ยไวโอเลตตายง่ายจังวะโดนสองทีตายเลย ลิง ลิงลิงโอ้โหลิงนี่ช่ำอยู่เหมือนกันนะครับลิงอ่าแต่ก็แพ้พลังเงินนะครับเงินเรานำเยอะขนาดนี้ก็สู้เราลำบากเอานาคอสว่าไง โอ้นาคอส กันบ้านก่อนนะครับเลือกที่จะกันบ้านนะครับมาคลิปกลางดันแบบนี้ก็อ้าวแบบหมด อ่าคลิปกลางดันแบบนี้ก็เสร็จเรานะครับเราก็ยิงป้อมได้ง่ายนะครับตอนนี้ค่อนข้างจะยิงเร็วหน่อยนะครับ
Your team has destroyed a tower.
เล่นแพรวๆ
Your team has destroyed a tower.
เนี่ยตอนนี้ก็ ดันเลนรีบจบแล้วนะครับอ้าวบัตเตอร์ฟลายบัตเตอร์ฟลายงงอะไร ยิงเป็นลูกเลยครับบัตเตอร์ฟลายตอนนี้ เอ่อตอนนี้ก็ไม่มีอะไรยากแล้วครับจะจบเกมก็จบได้แล้วครับตอนนี้ เงินนำเกินอ๋อ <laughs> เรียบร้อยครับนาคอสไปแตกเกือบที่หน้าบ่อเลยนะครับอ่ารถกระสุนเรามันไกลเกินนะครับ มันแรงอ่ะมันแรง พลังเงินนำก็งี้แหละครับเล่นง่ายครับสบาย เพื่อนก็ดัน ป้อมบนไปนะครับก็กะว่าจะจบเกมกันแล้วแหละ เด็กเขาคงไม่สู้แล้วตอนนี้ อ่า อ่าอ่าอ่าจังหวะนี้ก็น่าจะจบเกมแล้วนะครับอ่าจังหวะนี้อ่าว่าไงบอกขาดก็ไปถึงในป้อมเลยนะครับอ่า อ้าวยังไงยังไงยิงยิงก่อนยิงก่อนอ่ายิงยิงยิงอ่าตอนนี้ป้อมตีเราอยู่นะครับค่อนข้างเสียเปรียบโอ้โหเลือดน้อย ลวงคิกซี่ตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย โอ้โหป้อมตีตายโอ้โหแตกเลยจบเกมไหมเพื่อนจบเกมเลยก็ได้ อ่าฮะ จบเกมแล้วครับอ่าก็เป็นฝ่ายผมนะครับชนะไปอ่าอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับอ่าขอบคุณครับ
We all have our limits.